สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ผมอยากนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการรายงานข่าวของคุณสันติสุขมโรงศรี ในช่วงรายการข่าวเป็นข่าว เมื่อ เย็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
แล้วผมอยากจะกราบเรียนท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ นะจากการนำเสนอข่าวนี้ ถ้าหากว่าเรานำเสนอตามรายงานที่เจ้าที่เขาตรวจสอบแล้วเนี่ย แล้วถ้าท่านยังจะฟ้อง ท่านฟ้องผมคนเดียว
โดนกี่คดีแล้วคะ
ผมพูดกับท่านด้วยความเคารพนะไม่ต้องไปฟ้องน้องเขา ฟ้องผมคนเดียว เพราะว่าผมทำหน้าที่ ถ้าเกิดว่าการฟ้องก่อนหน้านั้น แล้วทำให้ผมไม่ต้องนำเสนอข่าวนี้ ผมทำไม่ได้ครับ เพราะวันนี้ฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบเจ้าหน้าที่เขาดำเนินคดีเราต้องรายงานข่าว นี่ผมพูดตรงๆนะแล้วผมก็ไม่ได้ไปใส่ร้าย
ใช
ไม่ได้ไปตัดสินว่าท่านถูกท่านผิดแต่ถ้าท่านยังจะฟ้องอยู่จากการรายงานข่าววันนี้ท่านฟ้องผมคนเดียว
่
ไม่ต้องไปฟ้องเขาที่ผมย้ำแต่ผมพูดจริงนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมไปนี่ด้วยความเคารพนะครับและผมมั่นใจว่าผมให้ความเป็นธรรมกับท่านแล้ว อุตส่าห์ไปขุดเอาว่าท่านชี้แจงยังไงมาออกนะช่องอื่นก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้นเอากันตรงๆลูกผู้ชายคุยกันตรงไปตรงมาท่านเป็นผู้ใหญ่กว่าผมผมเคารพท่านแล้วก็เคารพการทำหน้าที่ของกันและกันนะครับ
นี่คือสัญญาณของลูกผู้ชายที่ เป็นผู้รับผิดชอบในการนำเสนอข่าวของตัวเองอย่างเต็มที่ ผมเชื่อว่านี่คือนักข่าวตัวจริงที่พวกเรารอคอยที่จะรับฟังข่าวซึ่งรายงานตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และเมื่อมีปัญหาขึ้นมาจะมีคนฟ้องร้องก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่สำคัญที่สุดพวกเราทุกคนที่เป็นแฟนของคุณสันติสุขมโรงศรี ต้องช่วยกันให้กำลังใจคุณสันติสุขอย่าไปยอมแพ้ในส่วนที่มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีและคิดที่จะฟ้องร้องคุณสันติสุขไม่ว่าจะเป็นข่าวไหนก็ตาม ขอให้คุณสันติสุขได้ใช้ความอดทนและก็มุ่งมั่นในการนำเสนอข่าวที่เป็นจริง ให้พวกเราได้รับทราบกันอย่างถูกต้อง และเป็นธรรมที่สุด ก็ขอให้กำลังใจคุณสันติสุขมโรงศรีในที่นี้ด้วยครับ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ